ครับสวัสดีนานาทุกทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้ว วันนี้มากันที่บ่ออินเตอร์กระพงบุฟเฟ่นะครับ ปลาสองร้อยโลนะครับ บ่อนี้มาครั้งแรกเลยนะ อ่า เดี๋ยวเรามาติดตามกันดูนะครับ ว่าเราจะได้กี่ตัวนะครับ นี่นะครับ วันนี้เรามากับโป กระดี่นะครับ ก็นาจุนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับวันนี้ จะได้สักกี่ตัว มาโอเคผม แปดโมงละ เตรียมตัว ท้ายบ่อนะโต ป่าขึ้นท้ายบ่อนะครับ
นู่น รูปเก่าเฮา ปลาก็โบนมา
เดี๋ยวมันตื่นตรงนู้นเดี๋ยวมันมานี่แหละ
ไม่เหลือนะน้ำทาง มาไม่ตื่นไปไม่ตื่น บอกท้ายบอก แต่ใครขยับก็ได้เปรียบนะ
รออะไรครับ
เห็นเราน่าจะขยับได้คนเยอะ
หรอ
ตัวไหม
เถิบกันหน่อยปะ
ขยับ
ไหม
แล้วอวนอะไรล่ะอวนอะไรล่ะอวน
แล้วมึงว่าแม่งไปไปหัวบอกไปหน้า
อะไรอะไรมัน
แต่เขาไม่กินลอย มึงท้ากูอีกแล้วเหรอ มาแหลกยังไม่เคยเดินเลย
โอ้ถังตัวเองเข้าร่มไง
ปะกอปะกอ ต้องปะกอ
ปลาซ้ายนะครับปลาซ้ายตัวหนึ่งนะครับ เฮ้ย เต็มปากดีครับ คม
จดสิจดสิ
มาดิ
จดเลยจดเลย
ใครอ่ะปลาใคร
อ้าว
ปลาใคร
ถามไม่คิด
รีบหาจาน
ถามไม่คิดเรา
รีบมาวะ
สาตัวครับ
กลัวเลยหรอกกลัวกูโดนตายแน่ กล้ากัดตกปลา โดนสาม ได้ห้าเรื่องของท่านนะครับ
โอ้ยก็ยืดไปไหน
เฮ้ยไปโดนคนละฝั่งคอซ้ายไป
เดี๋ยวล่วงนะครับ ทอรี่ครับ
ไปรอดแล้วมึง
อ่าตัวที่สามมาแล้วนะ ปลากอนะครับปลากอรอไม่นาน
มีปีหนึ่งที่ผมไม่ใช้เลยสปาย สีส้ม
ส้มไหน ส้มไม่ใช่ส้มทองใช่ไหม ทำไมไม่ใช้
สีมัน จัดเกินไป สีแดงด้วยทางทาง มันไม่ค่อยโดนปลา
มันอาจจะเป็นอาจจะกินก็ได้สีแดงอ่ะ
คนชอบปลาสีแดง
เพราะอะไร
ดูไหมว่า
ไอ้บะไอ้บางแจ้เหรอ ใคร
มาเบิร์ด
เหี้ย ปลากัดหรือว่ากูโดนปลายล่มมาชิบหายทีเนี้ย
มาเบิร์ด ที่แกว่าตัวหมานแกเอาไปทำขาดมันจำได้ แล้วดีโอ้โหพอได้เหรอ
ปลาซ้ายปลาขวาตัวนะครับปลาขวาตัวนะครับ อ่า มาที่มา อ่า อ่าอ่า มา คนละตัวไปเลย วี เอ็น วี ก็ดีครับ
รอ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  จะดีอะไร บี เอ็น บี เหรอ
บี เอ็น บี ครับ เหมือนเหมือนเป็นนิมิตหมายที่ดี
ตัวนึงก็รอดแล้ว
ใช่ไหมว้า สิบสองสิบ
ร้อย
สองสิบสองสิบสองสองยี่สิบสี่สองสามสาม
สองห้าหกสิบ
สองห้าเออขาดขาดทุนห้าสิบบาทเท่ากันถือว่ากินมากินข้าว
ยังดีกว่าปกติขาดทุนเยอะแยะ
<laughs> จะถือว่ามากินข้าว
ยุ ยุโตก่อน <laughs> มาไกลมาไกลพี่เลย คิวมาก่อน ส่วนดีส่วนเป็นที่นึง
ใช่ ต่อสองมาก่อนสองสองแต้มเลยอ่ะ เพราะเราอยู่ฝั่งนู้น
เราไปทุดงฝั่งโน้นนะเขาขวกเอาขวกเอาอย่างเดียว เรากลับบ้านมา กลับกลับบ้านเราถือว่าเกินไปด้วย เตรียมเลยกูแม่งเอ้ยวันนี้กูเป็น หนีว่ะเหี้ย
ปนินวะ
เหี้ยกัดจริงว่ะ แบบนี้เอา กดได้กด เขาไม่ให้แล้วเขาให้เราได้ปลานิลสองตัวเนี่ย ได้ปลานิลภูเขาได้
ปลาอยู่มั้งวะ
ผมผมผมไม่มี
น้ำชาไม่โดนเลย
ใช่
สองแปดเก้าสิบหก มาอยู่จัดตังค์หน่อยพี่ขอถ่ายรูปหน่อย
นะครับ อืม
เนี่ยก็อย่างนี้แหละนโยบายการช่วยคนตกอยากตกปลาแต่ไม่อยากเอาปลากลับ เลยต้องคิด concept บ่อเล็กขึ้นมา แล้วสึกกลายเป็นกัดดีด้วยนะแถวสอง
บ่อเล็กอ่ะ บ่อบ่อเล็กเหรอ
ฮะ ใช่ครับก็เปิดมาปีที่แล้วก็เปิดมาแต่นี่มันเพิ่งเปิดใหม่สองรอบแล้วเมื่อวันพฤหัสอ่ะปลาต้องร้อยสามสิบกว่าตัวแต่มันเจออากาศยี่สิบสามอ่ะ
ใช่
อืมเช้าวันพฤหัสยี่สิบสองวันเสาร์ยี่สิบสาม
อากาศ
ก็เตรียมตัวม้วนเสือ ปลาซิงสองร้อยห้าสิบสามร้อยยังไม่กินกันเลยหนึ่งต่อ
อ่าวันนี้จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ที่บ่ออินเตอร์กระพงกระพงบุฟเฟ่ ครั้งแรกนะครับที่มาวันนี้ วันนี้ได้ไป สี่แต้มนะครับผมน้ำเช้าไม่โดนเลยสักตัว มาเก็บอย่างเดียวเลยครับสี่ตัวรวด ปลายางนะครับกอปลายางอย่างเดียวกับกระดี่นะครับผม น้าโต้ง กับน้าจุได้ไปคนละสี่วันนี้สี่แต้มเสมอกันทุกคนนะครับผม อ่า เดี๋ยวทริปหน้าเราจะไปกันกันที่ไหนนะครับติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ